เปิดภาพมาก็ พาเดินป่า เดินป่าพาชมธรรมชาติ โอ้ยได้กินพี่น้อง เห็นสวย ชมป่าไม้ เดินป่าพาชม อ้าวเหลืออยู่ดอกไอ้ น้องเมืองดอกดินพี่น้องดอกดินยังอยู่ งามอยู่ ดอกดินดอกดินเมืองดอกดิน สวยงาม ป่า ชมธรรมชาติ เรา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา บุกป่ากันมาเนี่ยเอา พาลุยป่า โอ้มาพริก ลุยป่าผู้พริกพี่น้อง ลุยป่าผู้มาพริก โอ้หกครับ บุกป่าผู้มาพริก บุกป่า ผจญภัยในป่า ไม่ไปละหัวโอ้ย ถ้าดีเป็นได้ก็บ่มีเส้นหรอก ป่าป่า โอ้มันจะ เสือโคร่งเต็มอยู่พี่น้อง มันป่าใหม่ หกครับ เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเฮา เชือกเขาหอกก็มี เสือโคร่งก็มี เต็มไปหมด เดินป่าพาชม ธรรมชาติโอ้เชือกเขาหอกหลายครับ เชือกเขาหอกพี่น้อง เดินป่าพาชมธรรมชาติ หกหกหก ไปเชิญ ป่าชม ธรรมชาติ บ้านเรา หินสวยงาม พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา หิน ชมหินสวย มีถ้ำด้วยถ้ำหมาจอก ถ้ำหมาจอกพาชมถ้ำหมาจอกสวยงาม งามบ่พี่น้องเห็น งามงามงาม พาชมถ้ำหมาจอกมา มาถึงนี้เจอกันแล้วก็แชร์ติดตามให้พระอาจารย์ด้วยขอบพระคุณสาธุสาธุสาธุเจริญพร